ค่ะ ค่ะวันนี้yainang มีเมนู เย็นตาโฟค่ะแฟนๆขอมาบอกอยากกินเย็นตาโฟ <laughs> ให้กินเย็นตาโฟ เดี๋ยวนางใส่นี้ก่อนเนาะ นะ ทำเอง <laughs> ทำตามสูตร ชิมดูแล้วเขาแบบ ใส่เต้าหู้ยี้ใส่ อะไรล่ะ ใส่เต้าหู้ยี้พริกกระเทียมกระเทียมดอง นะคะ เส้น มานะคะมากินด้วยกันตอนนี้ยายก็เริ่มไลฟ์เขาใช้ไลฟ์วิดีโออยู่ใน Facebook นะคะ ใครอยากเข้าไปดูยายสดๆก็เข้าไปนะคะกินไปไทยหรั่งค่ะชื่อเฟซยายนะคะ ค่ะ โอ้ยน้ำลายไหลมากินด้วยกันค่ะ พริกยายก็ใส่แล้วนะคะยายใส่น้ำตาลแล้วนะคะ <laughs> โอ้ สุดยอด โอ้ เริ่ม สุดยอดสุดยอดสุดยอด กินเต้าหู้ก่อน อร่อยอร่อย เปรี้ยว เปรี้ยวหวานมันเค็ม อร่อย พอดีเครื่องครบ พอดีเครื่องครบก็เลยได้กิน <laughs> ไม่งั้นน่ะต้องรออีกนานเลยอ่ะกว่าจะมีเต้าหู้ เต้าหู้ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ พวกกุ้งพวกลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นปลาอย่างเงี้ย ลูกชิ้นปลาก่อนนะ ลูกชิ้นกุ้งอันเนี้ย โอ้ย อร่อย เขาจะเปรี้ยวนำ ยายชอบเย็นตาโฟที่ว่าเปรี้ยวนำ กุ้งปลาหมึก ปลาหมึกกรอบไม่มีก็ใช้ปลาหมึกสดไปก่อน แหวะ ยายชอบ เขาจะออกหวานๆ มากินด้วยกันค่ะอร่อยอร่อย ฟินฟิน ยายก็เพิ่งกินหอยนางรม ไลฟ์ใน Facebook ไป ใครอยากเข้าไปดูเข้าไปดูนะคะยายวางยายลงไว้ให้แล้ว ยายลองทำ ไลฟ์วิดีโอดูวันเนี้ย พอดีมีแฟนเพจค่ะคนหนึ่งเขา ให้ยายเขาถามยายว่า ประพัฒน์พงษ์นะคะเขาถามยายว่ายายเล่นทำเล่นสดเป็นไหม ยายบอกเล่นเป็นเป็นแต่เฟซนะ YouTube ยายไม่เป็น บอกยายลองสิโอเค ก็ได้ลองค่ะ ก็มีคนเข้าไปดูยายพอดี ยายก็ดีดีเนาะเวลายายทำกับข้าวอะไรเงี้ยก็จะได้ดูสดๆกันไปเลยแล้วยายจะบอกนะคะ ว่าเมื่อไหร่ว่ายายจะลงแล้วจะได้นัดกันนะคะ ว่ายายจะทำสเต็กนะยายจะทำ ก๋วยเตี๋ยวนะมาดูอะไรอย่างเงี้ย ยายว่ามันง่ายดีถ้าดูสดๆอะเนาะจะได้อธิบายให้กันฟังได้ว่าใส่อะไรหั่นยังไงอะไรยังไงเงี้ย กินต่อเนาะ หวาน ตะเกียบมา <laughs> ตะเกียบกับลาวไม่เข้ากัน <laughs> โอ้ยเหงื่อแตกแล้ว <laughs> ใครมาช่วยยายที <laughs> เช็ดเหงื่อก่อนนะ เหงื่อใต้ตาออกแล้ว <laughs> เอาตรงพริกเช็ดพอดี โอ้ย ใส่ ไปไม่กี่เม็ดเอง ดูน้ำค่ะ ข้นข้น สีชมพู มองกล้อง อร่อย ฟินฟิน อร่อยอร่อยค่ะ ดูยายวิทน้ำจะหมดแล้วนะ เข้าไปคุยกันเนาะใน Facebook นะ ไปดูไลฟ์ว่า เวลายายทำกับข้าวทำอะไรเงี้ย จะได้ทำไปด้วยกันเนาะ หรือว่าใครอยากให้ยาย ทำอะไรโชว์อย่างเงี้ยยายก็จะทำนะ เพราะว่า ยังไงล่ะไหนๆก็ต้องทำกินอยู่แล้วอย่างเงี้ย เพราะบางทีติดตัดต่อมันยากนะคะยายก็เลยว่าโอ้ ถ้าทำสดๆไปเลยก็ จะได้ถามไถ่กันว่าไฟอ่อนไฟแรง เนาะ ง่ายไปอีกแบบ พริกก็เผ็ด <laughs> แต่อร่อย ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ร่ำรวยทุกคนค่ะ